ไปกันที่จังหวัดตราดกันบ้างนะคะ ได้มีการจัดพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มค่ะ นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดในฐานะผู้แทนพระองค์ได้มีการมอบทุนสนับสนุนการศึกษาแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการในมูลนิธิคุณพุ่มให้กับเด็กพิการค่ะโดยมีผู้ปกครองนำเด็กออทิสติกเด็กพิการในจังหวัดตราดจำนวน 70 คนด้วยกันเข้ารับประทานทุนการศึกษาต่อหน้าพระรูปทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีซึ่งจะช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองของเด็กพิการและเป็นการส่งเสริมให้เด็กกลุ่มนี้ได้รับการพัฒนาศักยภาพสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะทั้งนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงมีพระเมตตาประทานทุนให้กับเด็กออทิสติกเด็กพิการซึ่งมีฐานะยากจนทั่วประเทศอันเป็นทุนการศึกษาจากมูลนิธิคุณพุ่มนับเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระให้กับผู้ปกครองของเด็กพิการซึ่งในครั้งนี้ค่ะได้มอบทุนระดับประถมศึกษาทุนละ 5,000 บาทจำนวน 70 ทุนรวมมูลค่า 350,000 บาทเพื่อให้กับผู้ปกครองได้นำทุนการศึกษาที่ได้รับมอบในครั้งนี้นำไปใช้ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ของมูลนิธิคุณพุ่มต่อไปค่ะ